ไอ้เจี๊ยกหมู <laughs> เจี๊ยกหมู ไอ้เจี๊ยกหมู เอาเอา โอ้ย อันซ่อนคักพุ่นน่ะว้ายอีแกกหมูมามีตัวเนื้อแกกหมู <laughs> มันน่ารักนะลูกชายแม่ อะ แกกหมู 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 ตูดหน้าๆเนี่ยใครจะหวีผมให้ไม่ได้สิ <laughs> แจก แจกใครจะหวีผมตูดหน้าๆเนี่ย มันปุ๊ดเอา <laughs> ตุ่ม <laughs> โอ้มักหย่องคักหมอนี่เอามักหย่องคักแต่เฮ้อไอ้แกกหมู ไอ้แกกหมู ไอ้แกกหมู มักหย่องสมลูกอ้าวพุ่นน่ะ เขาเป็นเด็กที่ชอบยอ บ้ายอเลยนี่เฮ้ยแกกหมูแม่เนี่ย แกกหมู แกกหมูไอ้แกกหมู ไหว ไอ้รูปรอเถอะถือลูกข่อยนี่ฮะ พอมีหมาเป็นเพื่อนพี่น้องเอ้ยไม่มีเพื่อน อยู่ต่างแดนไม่มีเพื่อนมีหมากับมีแมวเป็นเพื่อนเด้อพี่น้อง อยู่กับลูกชาย เอา เอาไงท้องไงท้องเอาไงท้องไงท้องไงเร็วไงไงท้องเลยเอาไงท้องเลยไงท้องเลยไงท้องลงไป เด็ก <laughs> โอ้ แม่กับลูกหยอกกันบดมือ เถียงได้ปะ ยังกัดสวงโอ้ หงายท้อง แล้วก็ไปหวีขนให้กันทีนี้เนี่ย เกียกเอาใบไม้เนี่ยใบไม้เต็มขนเลยเนี่ย